นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะวันนี้แม่หมอจะมา พา ทุกท่านมาฟังใจเขาคนนั้นของคุณนะคะ มาฟังใจเขาคนนั้นของคุณด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ ฟัง ในใจของเขาอะนะคะ ฟังใจเขาคนนั้นของคุณ เหมือนประมาณว่า เขาคนนั้นของคุณเนี่ย ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่แบบเข้มแข็ง เหนื่อยและหนักเข้มแข็งไม่ค่อยมีเวลา นะคะแต่เวลาเขา พัก นะคะเขาพักเบรกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขา มีช่วงเวลาที่ไปอยู่คนเดียวอะในห้องน้ำก็ได้ <laughs> ทำธุระส่วนตัวนะ แล้วเขาจะรู้สึกถึงคุณเขาจะคิดถึงคุณทันที หรือว่าเขาหลับตาออกมานะเขาก็จะคิดถึงคุณเพราะว่า คิดถึงในความที่แบบเขาเนี่ย หลงรักคุณในทุกๆวัน นะหยดน้ำนี่หมายถึงว่าเขารักคุณมากขึ้นทุกวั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 นเหมือนหยดน้ำอู้แล้วก็ส่องคุณหนักมากถ้าว่างนะคะถ้าว่างเป็นส่องนะจ๊ะ แล้วเขาเหงามากคิดถึงคุณมากๆลงสตอรี่หรือว่า ฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะเขาก็จะ คิดถึงคุณค่ะแล้วก็เอาคุณเป็นกำลังใจอุ้ย คิดถึงคุณมากๆอยากที่จะมีโมเมนต์แบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็แค่คิดไปเองฝ่ายเดียวนะหลงละเมอเพ้อพบอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็คิดว่าเขาอะ เพ้อฝันถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบเขาก็คิดว่าเขาแอบชอบคุณข้างเดียวถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้วเขาก็คิดว่าเขารักคุณมากกว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะถ้าเป็นผู้ที่ move on ไปแล้วเนี่ยเขาแบบต่อสู้กับตัวเองหนักมากเลยนะคะ แล้วเขาคิดยังไงอีก เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาคิดหนักมากเลยนะคะกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า ต้องทำใจอย่างนี้นะคะทำใจและอยู่กับตัวเองให้ได้อยู่กับตัวเองโดยการที่หลงรักคุณอยู่อย่างนี้ต่อไปความรักของเขาอยู่ที่ตัวเขาเขารักคุณเขาก็คือรักคุณเขาก็เก็บไว้ในใจนะในบางโมเมนต์นะคะเขาก็คิดถึงคุณจนแบบเป็นห่วงคุณ แล้วเขาก็คลั่งรักคุณมากๆเขาเป็นห่วงเขาอยากจะใกล้ชิดคุณอยากจะดูแลคุณอยากจะซับน้ำตาเวลาคุณเสียใจ อยากจะมีความสุขด้วยเวลาคุณยิ้มนะคะเขาอยากเป็นส่วนหนึ่ง กับคุณนะคะ ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆ เขาคิดถึงแต่คุณ คุณทำให้เขาเนี่ยมีฝันหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ สิ่งที่ฝันมากที่สุดก็คือฝันที่อยากจะได้เป็นคู่รักคู่ครองกับคุณ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยที่คุณดูคลิปนี้นะคะ เขาเหงามาก ๆ เลยนะคะ คิดไปคิดมาเขาก็คิดถึงแต่คุณ แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะ เขาอยากเปิดเผยความรู้สึกนะ เขาอยาก action เขาอยากบอกคุณนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไร แต่เขาทำไม่ได้ นั่นเองนะคะ ถ้าเขาทำไม่ได้แล้วเขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเขาทำไม่ได้ ในการที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรักแต่มันยาก มันนัก มันยากนักยากหนาเนี่ย <laughs> เอ้ย แล้วเขาจะทำอย่างไรนะ เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ <laughs> โอ้ แม่หมอมองว่าเขาจะ action นะ เขาจะ action เขาจะเติมความหวาน action ของเขาคุณก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะ คือแบบบางทีเขาลง story ว่าเขามีความสุข นี่ก็คือการ action ของเขาแล้วเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาอะรักและคิดถึงคุณมากแค่ไหน หรือบางคนก็แบบ action อย่างอื่น แต่ให้เข้าใจเลยค่ะ ในการ action ของเขานะคะ เขาหมายถึงคุณค่ะนะ บางท่านก็อาจจะแบบไม่ได้บอกตรงๆ เพราะว่าเขาไม่กล้าไง เขาไม่กล้าบอกตรงๆไง Look to the star ในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะคะ ในทุกๆวัน ในทุกๆคืนนะคะ เขาจะไปมองไปที่ท้องฟ้านะคะ เขาจะมองไปที่ท้องฟ้า มองดูดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงดารา เพื่อคิดถึงคุณ หรือเวลาเขามองขึ้นไปนะคะ เหมือนกับว่าเขาเห็นแล้ว เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณโดยกระทันหัน และเขาก็จะส่งนะคะ ส่งความรัก ส่งกำลังใจ ส่งพลังงานมาทางท้องฟ้านะคะแม่หมอมองว่าเขาอธิษฐานด้วยนะคะ เขาอธิษฐานถึงคุณ ว้าว เขาอยากมีอะไรกับคุณ <laughs> นะ แม่หมอมองว่าเขาเนี่ยมีมโนถึงคุณด้วย โอ้ เวลาเขาแบบอะไรแบบนั้นอะ เขาคิดถึงคุณ นะ แม่หมอมองว่าเขาใช้ชีวิต ของเขาอยู่ในส่วนตัวของเขาก็จริงแต่เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขามี plan มีแผนที่อยากที่จะ action กับคุณ ตอนนี้นะ เห็นเขาเงียบๆนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากที่จะมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคุณในเรื่องของความรัก เขาเฝ้าฝันถึงคุณ เขาจะ action อย่างแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้เขามีอะไรฝากมาบอกถึงคุณนะคะ วันนี้เขามีอะไรฝากมาบอกถึงคุณนะ วันนี้เขามีอะไรฝากมาบอกถึงคุณนะจ๊ะ อู้หล่นลงมาอยากออกนะก็เอาจ้า อุ้ยเปิดประตูรับหน่อยได้ไหม คุณไปปิดประตูใส่หน้าเขาหรอ <laughs> ฉันเฝ้ามองคุณอยู่เห็นไหมเขาส่องคุณจะทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่นะในบางท่านบอกอุ้ยส่องไม่ได้นะฉันบล็อกไปแล้วเขาก็มองบนท้องฟ้าไงคะนี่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 เขามองบนท้องฟ้ามองดาวมองเดือนแล้วก็คิดถึงคุณนะ มันเหนื่อยนักอยากพักก่อนก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะเงียบๆกันไปหรือจืดชืดจืดจางกันไปนะคะ ฉันเศร้า ฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักคุณ น่าจะเป็นการทรมานมากอะเนาะถ้า action อะไรไม่ได้แล้วก็เกลียดตัวเองที่ยังรักคุณนะ ไม่อาจรู้เลยว่าเธอคิดอย่างไรโอ้เขาอึดอัดมากเลยนะตอนนี้ ฉันไม่รู้มันจะลืมมันยังไงอุ้ยเป็นอาการของคนอกหักหรือเปล่าเนี่ยเออฉันขอโทษที่จะต้องเดินออกมาอย่างนี้อ๋อนี่ไงเป็นสถานการณ์แบบ แอบรักแอบชอบหนึ่งนะแล้วก็ move on หนึ่งนะถ้าเกิดดีลกันอยู่ก็คือห่างไกลยัง แบบ action อะไรไม่ได้ก็เลยต้องเดินออกมาอย่างนี้เงียบอะไรอย่างนี้นะรอก่อนเขาบอกให้คุณรอก่อนรอก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะเมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์นี่ไง เขาคอยมองท้องฟ้ามองดวงจันทร์เพื่อที่จะได้คิดถึงคุณนั่นเองนะจ๊ะก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะจากนางไหมพยิบซีซีซี